อาหารฝรั่งวันนี้นะคะ ไส้กรอกเลือดทอดอุ้ยจะแกะเป็นชิ้นเนาะ มันบด เพิ่งทำเสร็จหมาดๆนะนมไข่เนยเนาะ สามีทำเอง สลัดกานานะคะมะนาวเกลือพริกไทย กุ้งฝอยมายองเนส อืม นี่เลยเละไหมเนี่ย อืมทอดง่ายๆจริงๆแล้วก็เป็นแบบ นึ่งแล้วนะคะเราก็จะมาทอดให้มันร้อนเฉยๆ อันนี้เป็นไส้กรอกเลือดนะคะไม่ได้ไหม้นะคะ กินกับมันบด ฝรั่งขอมันบดวันนี้ เบบี้ปั๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อย เสริมเติม อ่ะช้อนอยู่ไหนเอ่ย อ่า คุณชายคนเดียว ไม่รู้ฝรั่งน้อยจะกินไหม นะคะ สำหรับซอส อ่า มาเรียกเจ้าของก่อน โอเค อาเลสมาร์กเล็กป้าป้า อาชิบีเบบี้